เลี้ยงหนุ่มไม่เลี้ยงแล้วเดี๋ยวนี้เอาจริงเลยนะพอไม่ได้ยุ่งกับไอ้นั่นนะไม่ยุ่งกับใครเลย พอไม่ยุ่งกับไอ้นั่นนะพอไม่ยุ่งกับสิ่งนั้น ไม่ยุ่งกับผู้ชายเลย จะยุ่งกับผู้ชายต่อเมื่อเป็นแบบนั้น ต่อเมื่อ อันนี้คือไม่เลยทำกินอย่างเดียว
ใช่
เข้าบ้านดูหนังนู่นนั่นนี่
เออ
ไม่มีของแวะมันไม่มี feel ไม่มีอารมณ์อ่ะ กลายเป็นตายได้ กลายเป็นหนังหน้าไปเลย
เอาเลยเต็มที่
เจอกันสายๆไม่ต้องมาเจอกูไอ้เหี้ย ไปไหนก็ไปอีชาอุ้ยตายแล้วทำบุญมาแล้วเดี๋ยวก่อน เจอกันสายๆมาช่วยกูทำงานด้วย ได้อีชาแต่เช้าเลย แดกแต่เช้า หุงข้าว แล้วแต่ได้เข้ากรุงเทพเลยเอ้า ยังไงชาว่าดู มึงก็มาหากูที่ร้านแหละ มาหากูที่ไอ้มาหากูที่ร้านละชาแล้วไอ้มุกกันอยู่ไหน ไอ้มุกอยู่ไหนนี่ ทานข้าวค่ะ สีเล็บสีน้ำแก้วน้ำสีเสื้อ <laughs> เอ้าโดยไม่ได้นัดหมาย ใส่มา อยากเห็นเจ๊จัดร้านอ๋อเปล่าเขาไปก็ขายไปจัดปกติแล้วค่ะ อยู่กับกูนี่เพิ่งตื่นกันแวะนอนที่หลังสวน อยู่แถวหลังสวน มึงนี่เขย่าบาดูสนุกเลยสิอีชา ใช่ไหม เขย่าบาดูสนุกเลยนะมึงอะ ตอนนี้ไอ้น็อตล้างของอยู่ที่ร้าน ลูกน้องล้างของอยู่ ล้างของจัดร้านกวาดร้าน บาดูคืออะไรชาเลิก ชาเลิกนะ ชาเลิก บาดู Tinder พวกเนี้ยมึงอะ มึงไม่ใช่คนดี สวัสดีครับ ข่าวแป้งเปล่าพี่กบ โดเรมอนเชียว ทานข้าวด้วยกันค่ะตอนเช้าจ้า วันนี้แม่ค้าขายของย้ายมาขายที่ตลาดไชโยนะคะใครผ่านไปผ่านมาแวะได้จ้า กินน้าเลยจังแม่สุมาลีสวัสดีครับ สู้ๆนะสุมาลีนะสู้ๆนะเมื่อวาน inbox คุยกันทั้งคืนเลยสวัสดีจ้าลูกสาวสวัสดีครับพี่พิมพ์ พี่พิมพ์สวัสดีค่ะ พี่พิมพ์สวัสดีครับ สวัสดีจ้าเจ๊สวัสดีครับ กินน้ำพริกได้แล้วเหรอสะกิดนิดๆเอาค่ะ ครับ ข้าวเยอะจัด ลืมบอกเขาให้เอาข้าวนิดเดียว ตอนเช้าไม่กินข้าวเยอะ บาดูคือแอป <laughs> ทานอะไรครับพี่เบียร์เพิ่งมา ข้าวแกง ริมทางรถไฟครับ ข้าวกับแกงส้มมะละกอแกงส้มมะละกอกุ้ง ถ้าไม่กินเผ็ดกินไม่ได้ว่ะเบียร์รู้สึกว่าเบียร์กินข้าวไม่ได้เลยเบียร์ต้องกินเผ็ดสักนิดนึงอะ ถ้าไม่กินเผ็ดเลยเบียร์อยู่ไม่ได้เลยบนโลกใบเนี้ย ใจเย็นเจเดี๋ยวติดคอครับ <laughs> คนที่ถามเบียร์ว่านอนยังคะ คือคุณน่ะนอนหรือยัง ดิฉันน่ะนอนแล้วค่ะ แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนเหรอ เกียมค่ะ เกียมได้เลย เมื่อไหร่จะเขียนใบออเดอร์ให้พี่ เดี๋ยวค่อยว่ากันพี่ เดี๋ยวก็ว่ากันค่ะพี่พิมพ์เดี๋ยวหนูให้พี่พิมพ์ทำเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกอย่างเนาะ พอละ พูดก่อนหมอบอกพอละ เท่าไหร่จ้าเท่าไหร่อ่ะ เท่าไหร่คะของเบียร์ ไปแล้ว ไปแล้วค่ะทำงานต่อแล้วค่ะ สวัสดีครับ